เพื่อนๆวันนี้ก็มาเปลี่ยนยอดน้อยหน่าพันธุ์พื้นบ้านครับ อันนี้มันเป็น น่าจะเป็นฝ้ายสีทองครับฝ้ายสีทองที่ผมตัดทิ้งครับ ตอนแรกว่าจะรอกินลูกเขาก่อนครับเนี่ยดอกเต็มเลยครับ ใจร้อนครับใจร้อน ครับเลยมาเปลี่ยนเป็นไอ้ม่วงไต้หวันครับ ใช้สไตล์แบบไอ้ ไม้ไม้ดัดครับ ที่ผมเสียบยอดโมกก็เสียบแบบนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาแน่ๆเขาจะติดไหม ใช้สไตล์แบบเสียบยอดโมกครับ ผมเสียบโมกติดทุกต้นเลยครับ ตะโกก็เสียบแบบนี้ครับ แต่ไม่รู้น้อยแหน่น้อยหนา จะเป็นไงบ้าง โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เสียบพันอย่างดี แล้วเราก็เอาถุงดำครอบเพื่อ แต่ถุงดำรู้สึกว่าจะสั้นเกินไป โอเค ไม่เป็นไรครับ กันแสงแดด เดี๋ยวเอากระดาษซับอีกที ครับผม โอเคครับ วันนี้คงได้แค่นี้แหละครับ เหนื่อยแล้วครับ สวัสดีครับ